สวัสดีค่ะ คุณแหม่มรีวิวคลิปนี้นะคะ หยิบน้อง roseau shoulder นะคะ
แม่มองเลย
รุ่นใบเฟิร์นมารีวิวให้นะ
เอามาก่อน เอามาเก็บก่อนพี่หอม พี่หอมมาเก็บเยอะๆ เอาไปเก็บ
ช่วยกัน
มาเอานี่ก่อน
ความกว้าง 25 ค่ะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ 15-16 นะคะ ก้นกระเป๋า 10 นะ ข้างในก็ช่องโล่งๆนะคะ เป็นหนังเรียวๆเลยนะคะ ทุกคนไม่มีซับอะไรเลย
ขึ้นนะ
นะคะตรงนี้เป็นช่องใส่มีโลโก้ ม้า เกี่ยวให้
ตกนะ
มีแค่นี้นะคะ อันนี้ไว้เกี่ยวพวงกุญแจเนาะ
ตกนะ
ตรงนี้ Made in จะอยู่ข้างในนะคะ อาจจะมองไม่เห็นตรงนี้นะ ตรงนี้นะ
บอกป๋าก่อน
นี่น่าจะ Made in France A นะคะ ไม่มีสายสะพายข้างนะคะเป็นคล้องแขน
บอกป๋าเอา
เป็นคล้องแขน
กัดเอาอย่ากัดไม่ได้ฟันแกกัดไม่ได้
เป็นคล้องแขนแบบนี้ นะคะ
อย่ายังไงนะพี่หอม
ใส่ได้
กินได้เลย ให้ใครกัดเหรอให้ยายกัดไหม
กระเป๋าตังใบยาวได้ นะคะ
กัดเอา
กระเป๋าตังใบยาวได้
ทำให้ยายดูสิ
ใส่ได้สบายนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มีเม็ดไหมถ้าไม่มีเม็ดเอาใหม่เอาใหม่เลย